รถที่เข้ามาในร้านนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับเราทำอะไรบ้างคลิปนี้ผมเอาให้ดูเต็มๆนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับ พวกเราก็เอารถเข้ามานะครับ ก็ทำการล้างนะครับ ล้างตัวรถก่อนนะครับ แล้วเอาไปขัดสีนะครับ ล้างตัวรถนี้เราล้างพร้อมที่จะให้กับลูกค้าเลย ดูความสกปรกนะครับ ลูกค้าฉีดรถคันนี้นะครับ เราฉีดเมื่อเช้านี้ครับ น้องชายสุภชัยนะครับ ฉีด จนสะอาดนะครับ มาดูกันนะครับภายในนะครับ นี่ครับทำการรื้อเหมือนกันทุกครั้งนะครับ ที่เราทำความสะอาดของรถ toyota vigo นะครับ หรือรถที่เข้ามานะครับ เราทำการล้าง พรมซักพรมนะครับ ซักเบาะนะครับ ตัวนี้เรารื้อออกมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซักตากอยู่ตอนนี้ยังไม่ทำความสะอาดภายในนะครับ รถคันนี้นะครับ เราก็ ทำความสะอาดให้ จนหมด นะครับ ว่ามีทำอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ พื้นแม็กไลเนอร์นะครับ แม็กไลเนอร์หรือตัวรถนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ รื้อแม็กไลเนอร์ออกแล้วก็ ล้างทำการล้างนะครับ ข้างบนนี่ล้างให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นไปล้างตอนนี้ล้างด้านข้างนะครับจะขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ล้างข้างมาให้หมดเลยรถคันนี้มีดีนะครับ ตรงที่ว่านะครับ ตรงกระบะแม็กไลเนอร์นี้ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยสวยนะครับ รถคันนี้ก็มีอยู่ สองเจ้าครอบครองนะครับ เป็นรถมือสองถ้าขั้นต่อไปซื้อไปก็เป็นมือสามแต่ดูลักษณะในการรถที่รักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถมือสองมือแปดก็ช่างนะครับ ถ้าสภาพสวยพอใช้ ก็ควรซื้อนะครับ อันนี้เราก็แนะนำในการรีวิวในการล้างรถของทางร้านเรานะครับ ที่ทำให้กับลูกค้านะครับ เพื่อจะ วางจำหน่ายนะครับ เราจะทำอย่างนี้ทุกคันนะครับ ทุกคัน หรือแม็กไลเนอร์นะครับ ถ้าเป็นงานด่วนจริง ๆ อาจจะไม่ทันก็ต้องรีบนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้รถนะครับ ผมก็ต้อง ตัดตอนกันไปนะครับ บางคันอันนี้ขึ้นเข้ามาใหม่เราก็ทำไว้ก่อนเลยคันแรกนะครับ สุภชัยน้องชายก็ล้าง อย่างดีรถคันนี้ก็เคยทำสีมานะครับ มีการเคลียร์สีมาบางชิ้นนะครับ ดูลักษณะนะครับ การมองนะครับจะอยู่ ตัวนี้นะครับ อีกสีหนึ่งตัวนี้จะอีกสีหนึ่งแต่เพี้ยนไม่เยอะนะครับ ถ้าผ่านกล้องแล้วก็จะดูเพี้ยนออกง่าย ๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นการทำสีมานะครับ บางๆครับลูกค้าบางๆนะครับ เรานะครับก็ แล้วจะล้างแม็กไลเนอร์เพื่อมันจะประกอบนะครับ ซักพรมเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ภายในนะครับ ซ้ายขวานะครับ เราก็ทำการเป่าฝุ่น ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดลงแว็กภายในก่อนที่จะเอาพรมใส่ นะครับ แต่ละคันก็จะทำประมาณนี้แว็กนี้ก็จะช่วยในการที่จะลดไม่ให้เกิดสนิมได้ง่าย รถในคันนี้ก็ไม่มีสนิมเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยภายใต้ ที่การล้างนะครับ ที่เราล้างดูนะครับ ส่วน เราไปดูห้องเครื่องสุภชัยมาเปิดห้องเครื่องให้หน่อย นะครับ เราล้างภายนอกภายในแล้วขัดสีนะครับ ลูกค้า แล้วทีนี้ดูห้องเครื่องครับ ดูห้องเครื่อง เพราะว่าห้องเครื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เราจะทำนะครับ อุปกรณ์นะครับ ทุกคันนะครับ เรามาเราก็ล้างตัก เพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะครับ รับรองประกอบได้ ทุกคันนะครับตัวนี้เราล้างประกอบไว้แล้วเราทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ ฝาครอบนะครับ ฝาครอบนะครับผมก็ ถอดมาล้างนะครับ อยู่ข้างบนอยู่ข้างตรงนี้นะครับ ผมลูกค้า แล้วส่วน ด้าน ห้องเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเน้นย้ำในการล้างห้องเครื่องให้สะอาดนะครับ เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตอนนี้ผมรอเปลี่ยนเติมน้ำยาแค่เติมน้ำยานะครับ เปลี่ยนกระบอกล้างกระบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือน้ำยาหล่อเย็นเข้ามานะครับ ส่วนน้ำมันเบรกยังใสดีอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นะตรงนี้แต่ก็มีการ เช็คระบบให้นะครับ ลูกค้า ส่วนตัวเครื่องรถนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าตัวไหนมีซึมมีเยิ้มไหมนะครับ แล้วเราค่อยทำนะครับ เราค่อยจะทำนะครับว่า ถ้าตัวไหนไม่โอเคอยู่ เราก็ไม่ได้ทำนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือรถคันนี้แห้งมาตั้งแต่เดิมแล้วครับ ผมก็คือล้างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะประกอบ ส่วนน้ำมัน power นะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนออกนะครับเดี๋ยวนี้ดำมากเลยลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนออกนะครับ ลูกค้าคนเก่ารับรองว่าไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะครับ ในตรงนี้นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมัน power กันนะครับ แล้วลูกค้าที่เคยมาถามว่า เติมน้ำแล้วจะเป็นสนิมไหม ตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่ผมซื้อรถมือสองมานะครับ ส่วนมากนะครับ ผมเห็นแต่เติมน้ำมาอย่างเดียวเลย แล้วก็ผสมมีนิดเดียวเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นรถที่ใหม่ ๆ อยู่ที่เข้าศูนย์อยู่นะครับ ส่วนรถระดับนี้แล้ว ส่วนมากก็ถ้าเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นบ่อยๆ แค่ขวดเดียวกระป๋องเดียว จะลอนนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ลูกค้าก็หมั่นเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนสนิมแน่นอน แล้วก็มันก็อยู่กับเรานานครับ อย่างเช่นนะครับรถ Isuzu TFR นะครับ Isuzu TFR บางคนเนี่ยเติมน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ยังอยู่ได้ถึงเท่าป่านนี้ อายุการใช้งานของมันยังอีกนานนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ก็ไม่มีเป็นสนิมไม่มีผุไม่มีพังแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำมีการใช้งานนะครับ มีการต้มนะครับ ต้มที่ ตัวรถเองเลยนะครับ แล้วมันก็ ไม่ได้จอดนานนะครับ ถ้ารถที่ไม่ได้ใช้งานจอดนานๆ เอาเติมน้ำเปล่าเข้าไปสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ มันคนละอย่างนะครับในการดูแลนะครับ ลูกค้า ยังไงก็เปลี่ยน ถ้าใคร สนใจรถนะครับ ก็โทรสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ 062 696 6229 นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้า อันนี้ผมก็จะรีวิวว่า ยังไม่ได้บอกนะครับตอนนี้ผมมารีวิวว่าร้านผมทำอะไรบ้างนะครับ ลูกค้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ ว่าร้านพวกเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่า ส่วนที่เราทำในตอนนี้ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ล้างช่วงล่างด้วยนะครับ เรามาดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างที่วันนี้เราสุภชัยได้ทำการล้างแล้วนะครับ นี่ครับลูกค้า คัดทรงคัดซีนะครับ นี่ครับ เราเข้าไปถูข้างในเลย นะครับ ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรายังจะฉีดอีกนะครับ ยังไงลูกค้าที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ยังคง เป็นกำลังใจใน การชมคลิปนะครับผมแต่ละคลิปผมก็จะ พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากทั้งนี้ท้ายนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับลูกค้าแต่ผมจะได้ทำการล้างรถคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ